สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธาน เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งและไม่ชอบเล่านิทานนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่เปิดออกนะครับ องค์นี้ได้ทำการลงรักน้ำเกี้ยงมานะครับ สันนิษฐานนะครับ องค์นี้น่าจะใช้ฝนทำยาช่วงโรคหาระบาดนะครับ เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ถูกฝนออกไปนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่ลักษณะร่องรอยการฝนใช้ทำยานะครับ เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับคราบ ลักน้ำเกี้ยงผสมผสานกับคราบลาดำนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว ลักษณะวันณะเนื้อหานี่ก็จะออกขาวอมเหลืองคล้ายๆกับเนื้อเน่าเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันเด่นลึกชัดเจนอยู่นะครับแต่แคงดูด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นใบหูทั้งสองข้างเลยนะครับ ส่วนเส้นแซมใต้ฐานนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับ ด้านข้างนี่สภาพไม่ได้ฝนไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะแห้งจะฟูนะครับ ด้านข้างนี่จะสังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับคราบลาลักนี่ยังปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ส่วนด้านหลังนี่สภาพไม่โดนขัดล้างออกนะครับ สภาพพื้นผิวพระเดิมนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นจะฟูจะแห้งนะครับ สังเกตเห็นคราบลักน้ำเกี้ยงนะครับ ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในรอยแตกลานทั้ง4ด้านเลยนะครับ มวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับ เม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านข้างนี้ยังไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ยังเดิมอยู่นะครับคราบลาลักนี่ยังฝังตัวแน่นอยู่ในหลุมอยู่ในรอยแตกลาเลยนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับองค์พระนี่ยังพอลึกคมสันเด่นชัดเจน ด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบลา ลักนะครับฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับด้านหน้า ด้านล่างนะครับพื้นผิวพระด้านล่างนี่ยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะครับสภาพยังเดิมอยู่นะครับคราบลักน้ำเกลี้ยงนี่ยังฝังตัวอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ มองดูตรงๆนะครับเม็ดมวลสารนะครับเม็ดเขื่องๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับเราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับสังเกตเห็นลักน้ำเกลี้ยงนะครับฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะแห้งจะฟูนะครับองค์นี้เจ้าของเก่า ใช้ฝนทำยานะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับ ช่วง เกิดโรคระบาดนะครับสังเกตเห็นนะครับ เม็ดมวลสารนี่เม็ดเคืองๆเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ คราบลักน้ำเกลี้ยงนี่ยังฝังตัวแน่นอยู่เลยนะครับทางช่องเบญจวรรณนี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับเกี่ยวกับ พระสมเด็จราคาเท่าไหร่นะครับผมเปิดพระสมเด็จอยู่ในราคากลางนะครับไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับส่วนท่านใดชอบราคาแบ่งปันจับต้องได้ ท่านต้องไปทางนั้นนะครับ และข้อที่สำคัญนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ทุกๆท่านนะครับ หรือผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับที่โทรเข้ามาหาผมนะครับไปศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ศึกษาให้แน่ชัดให้แน่ใจนะครับก่อนโทรเข้ามาหาผมนะครับสังเกตเห็นนะครับ เม็ดมวลสารนี่เม็ดเคืองๆนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับสังเกตเห็นใบหูนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เรามาศึกษาเนื้อหากันนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่จะเบลอออกนะครับลักษณะการถูกขัดล้างเพื่อฝนทำยานะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์ และแยกแยะตามนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ เห็นเนื้อหานะครับด้านข้างนี่รอยแตกรอยแยกนะครับคราบลักน้ำเกลี้ยงนี่ยังฝังตัวแน่นอยู่นะครับ ด้านหลัง สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับจะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับคราบลักน้ำเกี้ยงนี่ยังฝังตัวแน่นอยู่เลยนะครับส่วนเนื้อหาวันนะก็จะออกขาวอมเหลืองจะฟู จะแห้งจะฉ่ำมองดูแลนวลตานะครับเช่นเดียวกันนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์มาทางช่องทาง YouTube เกี่ยวกับพระสมเด็จหรือพระ ที่ผมลงคอนเทนต์ลงทาง YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงยอดนิยมหรือเป็นพระสมเด็จนะครับท่านโทรหาผมโดยตรงเลยนะครับผมเปิดแบ่งปันในราคากลางนะครับไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ เห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับสังเกตเห็นด้านข้างนะครับรอยแตกลาน ด้านข้างทั้ง4ด้านเลยนะครับ เนื้อหาก็จะฉ่ำจะแห้งมองดูแลนวลตานะครับด้านข้างด้านนะครับ เนื้อหาจะแน่นจะฉ่ำจะแห้งเลยนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับเอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะดีๆนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น FC นะครับเขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อคนหนึ่งนะครับ เกตเห็นนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกๆท่าน